ก็แม่ตัดชุดเก่งอะ แม่เนี้ยบเกินงานก็เลยเยอะน่ะ <laughs> แม่ดูแลตัวเองดีๆนะคะ อืมมีโอกาสหาลูกบ้างนะแม่นะ มีโอกาสมาเจอยี่หวานนะแม่เนาะ วันหนึ่งแม่ต้องได้อุ้มหลานนะแม่เนาะ สักวันหนึ่ง ได้อุ้มหลานน้อย กำลังจ้ำม่ำเลยค่ะแม่ ตอนนี้ชุดไทยเข้ามาเยอะโอ้ นี่แหละเจ้าของชุด สีเขียว เขาเรียกเขียวอะไรอะ เขียวอ่อนๆ อุ้มสักครั้งหนึ่ง ถือเป็นการให้พรหลาน ดูแลตัวเองดีๆนะคะแม่ ไม่ใช่ เขาเรียกเขียวอะไร เขียวอ่อนๆน่ะ เขียวฝรั่งเหรอ เขียวอะไร เขียวมิ้นท์ ชุดเขียวมิ้นท์น่ะแม่เป็นคนตัด สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ ใช่ใช่ ทรงสวยมาก ทรงนม ทรงเอว แม่ตัดสวย เขียวมิ้นท์เขียวมิ้นท์ค่ะ เขียวมิ้นท์แม่เป็นคนตัด แล้วก็แม่ตัดสีน้ำเงินมาให้ อันไหน โอ้โห หายาวเลยนะ <laughs> นี่ตัวนี้นี่ ตัวนี้ นี่ แม่มุกเป็นคนตัดสีเขียวนี้ <coughs> ฝีมือไหมล่ะ ดูดิ ชอบเชฟมูโนขอบคุณค่ะ <coughs> ชุดนี้สวยใส่ อี พี สามใช่ เหมือนนางฟ้าทลาลม ลงมาถล่มอุลา <coughs> สวัสดีนะคะ พี่น้องนาง พี่บุ๋ม ขวัญเห็นนะ ว่าพี่บุ๋มดูอยู่นะ พี่บุ๋มจะหลบเลี่ยงสายตาขวัญไปไม่ได้ดอก ขวัญเป็นเซเลอร์มูน ขวัญมองเห็นพี่นะ สวัสดีค่ะพี่ธนาธร เสียงเรือ <laughs> เสียงเรือกล ใช่ค่ะ เรือกลไฟอยู่ในรถใช่เลย <laughs> จริงๆบอกเสียงเรือกลเหรอ <laughs> โย่ และนี่คือเสียงของคนใจ ที่รอกำลังใจ พี่บุ๋มนั่นไง ส่งกำลังใจหน่อยโย่